สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คน พบพ้อกับผมกับบรรยากาศยามแลงพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาสู่บรรยากาศข้างนอกครับพี่น้อง มื้อนี้ ได้สตรอเบอรี่พี่น้องมีหน่วยงามๆเลยแดงใจวายพี่น้องนี่ โอ้บรรยากาศข้างนอกลมเย็นวือๆพี่น้องมามาพี่น้องมา มื้อนี้ขอกินของเปรี้ยวเด้อพี่น้องนะ มามาแซ่บๆบ่าวสยามก็ครับมื้อนี้โอ้ลม กินวือๆพี่น้องมื้อนี้ หวาน หวานอมเปรี้ยวพี่น้อง บรรยากาศดีดีว่ะข้างนอกก็ได้ แกพริกผงเด้อพี่น้อง ใส่แกพริกผงมานี่ ลมแห้งๆพี่น้อง กินด้วยละคำเลยนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ <laughs> โอ้โห เหี่ยวแห้ง บรรยากาศนี่ลมเย็นดีขนาดพี่น้อง นี่แหละ ถึงในบ้านนี่ฮ้อนฮ้อนครับ บรรยากาศดีๆลมเย็นก็ครับผม โอ้มึงเนี่ย งามเลยครับ อยากสุกแน่ครับ เริ่มสุกแล้ว นี่ต้องกินด้วยนี้มั้งพี่น้องนี่ ที่เบี้ยวที่หวาน เบี้ยวสุดยอดเลยพี่น้อง ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้วด้วยครับ จดจานขนาด โถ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  มึงแน่พี่น้อง เปรี้ยวอมหวานนะครับ โอ้บรรยากาศพี่น้องลมแห้งดีขนาดครับเย็นวือๆครับมื้อนี้ สิเป็นเมนูของหวานกับว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หวานอมเปรี้ยวพี่น้อง สมๆมีเปรี้ยว สมๆหวานๆพี่น้องจะบอกไหนเนาะว่าสยามก็ได้ เอาครับพี่น้องหันมาแก่เริ่มกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อบ่าวสยามขอขอบคุณขอบคุณทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เกียรติติดตามมาสยามมาตลอด อย่างนี้ก็ฝากถึงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ลมเย็นวือๆคือเก่าครับผมข้างหลังนั่นแหละ กินวือๆคือเก่าเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวสยามขอฝากไว้ที่นี้นะครับผมไว้โอกาสหน้ามื้อหน้าว่าบ่าวสยามจะพาไปกินหยังหยังเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่บ่าวสยามขอเอาลาพระจากกันเด้อพี่น้องสวัสดีครับผม